คำเตือนรายการนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ คำพูดใดไม่เหมาะสมต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย
ก็สวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านกันด้วยนะผมนะ ก็อยู่กับผม ice socool นั่นเองก็มาในช่วงเย็นเลยนั้นเพื่อนนะกับในช่วงเวลาโบนัสนั่นแหละ ก็พอดีว่ามันแจ้งเตือนเข้ามานั้นเพื่อนก็เลยตามมาเลย แจ้งมาปุ๊บตามเลยเพื่อน <laughs> ก็มาดูกันว่าจะเล่นได้หรือเปล่านั้นเพื่อนนะ ใครที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่มก็คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกที่ปักหมุดเอาไว้ได้เลย โอเค เข้าไปเล่นเลยดีกว่า ก็ได้ทุน 365 บาทนั้นเพื่อนนะ
你的牌了。
365 bet 3ไหม bet 3ดีกว่า มา
我的花都谢了。
ขอแค่ อะไร ขอแค่ให้มันเล่นได้ก็พอ นะ ให้มันพอมีกำไรก็พอแล้วก็เลิกก็แล้วกันนั่นเพื่อน ในช่วงเย็นวันนี้ผมจะไม่โลภแล้วกันเพื่อนเดี๋ยวยิ่งโลภมากเดี๋ยวก็จะยิ่งเสียนั่นเพื่อนนะ ยิ่งเมื่อวานมันเพิ่งปิดปรับปรุงมาด้วยไง ไม่รู้ว่ามันจ่ายหรือว่ามันดูด แต่ตอนเนี้ยยังไม่แตกเลยเพื่อน เปิดออโต้แล้ว ว่าแต่วันนี้วันวาเลนไทน์นี่หว่าเพื่อน ไปเที่ยวไหนกันอะขอไปด้วยคน <laughs> ไอคนไม่มีแฟนก็อย่างเงี้ย ชีวิตติดโสด มันช่างน่าสงสารเหลือเกิน อ๋อ
二条，
พูดถึงวันวาเลนไทน์มันก็น่าเศร้าแล้วเพื่อนนะ
东园一点红。
ไปไหนดีอะ อยู่ห้องนี่แหละ อยู่ในห้องสี่เหลี่ยมๆอยู่ห้องสี่เหลี่ยมนี่แหละเหมาะกับผม <laughs> ไม่เหมาะกับออกไปข้างนอกหรอก เฮ้ย scatter ยังไง โอ้โหไม่ได้
五条。
เริ่มมาแล้วเพื่อนจากที่ไม่จ่ายตอนนี้เริ่ม combo ให้แล้วนะ เริ่มแตกมาละแต่ก็ยังได้ไม่เยอะนะเพื่อน <coughs> วันนี้เล่นพอหอมปากหอมคอพอนะเพื่อนเนาะ30 สตังค์ วิ เชี่ย
东园一点红。
เกิดอะไรขึ้นวะ ไหนเปิดออโต้สักรอบสิทำไมมันแข็งขนาดนั้นน่ะ เยี่ยนัก
条。
โอเค อย่างน้อยก็ถึงได้มาก็ยังดีกว่าไม่ได้นั่นเพื่อนนะ ได้ฟื้นมาถึง300นะครับผม โอเค แต่ free spin คือแบบมันหายหัวไปโอ้ยมันอยู่ <laughs> ตรงนี้นี่ไง พูดถึงปุ๊บได้มาเลยเพื่อน โอเคมาดูกันว่า free spin รอบแรกมันจะจ่ายไหม ถ้าไม่จ่ายก็แค่นั้นนะเพื่อน ส่วนใหญ่มันไม่จ่ายรอบแรกอะ แต่อย่างน้อยให้มันได้มาสักหน่อยนึงก็ยังดี
二条。
3 บาท โอ้ยไหลครั้งไปเลยสิแม่เฮ้ย มาค้างอะไรเนี่ยอุ้ยได้ลุ้นแตกในยังไง free spin ไม่ได้ยังได้ลุ้นอยู่ scatter ไม่ได้อีก รอบนี้แหละของจริงเพื่อนยังไงก็ต้องได้ scatter ขอแค่อีกตัวโอ้ย ไม่ได้ตรงนี้ไม่เป็นไรยังได้ลุ้นอยู่ เว้ยขออีกแค่ตัวเดียวเอง scatter ก็ได้มาที่39 บาทนั่นเพื่อน ก็ปกติของมันแหละ81 บาท ถึงข้างในถึง free spin มันไม่จ่ายเด็กก็ได้ข้างนอกมาอยู่นั้นเพื่อนเฮ้ยแบบนี้นี่คือเล่นได้เลย นะถ้าข้างนอกมาจากข้างนอกมันจ่ายเนี่ยคือเล่นได้ ถึงมันจะดูดก็เถอะเพื่อน50 สตางค์
二条。
1 บาทโอ้ย ทำไมมันเป็นอย่างนี้ ไอ้เหี้ยมันดูดอีกแล้วแหละ อีกแล้วโอ้โหพูดไม่ออกมันดูดอีกแล้วอ่ะเพื่อน ฟื้นไหม อู้รอบนี้ไม่ฟื้น สวยแล้วไง โอ้ยอุตส่าห์ได้กำไรไปถึง400อะ แทนที่เล่นเบ็ด5มันน่าจะไปต่อได้นะแต่กลับดูดถ้าอย่างนั้น3 บาท
二条。
โอ้โห
前奏。
ไอ้เหี้ยนี่คือกูต้องยอมมึงใช่ไหมจองเว
二条。
50 สตังค์ เจริญละกลับไปเล่นเบ็ด3ดีกว่าเพื่อน เบ็ด5เบ็ดเดียวเลยตาย อุตส่าห์ได้กำไรไปถึง400เลยนั่นเพื่อนเล่นเบ็ด3เนี่ย ขึ้นไปเล่นเบ็ด5ปุ๊บโอ้โห ทุกอย่างที่ทำมาคือพังหมด3 บาท ผมว่าเปิดออโต้10 ทีก่อนเลยดีกว่าก่อนที่มันจะแข็งไปมากกว่านี้นั่นเพื่อนนะ เพราะขนาดนี้ก็ไม่ไหวแล้วอะคือต้องยอมแล้วอะ โอ้ เชี่ยมันก็เกินไปจองเว
东园一点红。
เหนื่อยกับจองเวนี่แหละเพื่อน วันก่อนยังเล่นได้อยู่เลยนะเกมมาจองเว1เนี่ยแต่พอมาวันนี้ ลืมไปว่าเพิ่งปิดปรับปรุงมาเพื่อน ก็ไม่แปลกหรอกที่จะเป็นอย่างนี้
东园一点红。
โอ้โหดูดิน่ะ เหลืออยู่100 กว่าบาท130ไม่นะ อย่าลงเด็ดขาดขอรางวัลก้อนโตก้อนโตเลย ขอสี่เหลี่ยม อย่าเด็ดโอ้ย เอ้ยเพื่อน ชีวิตแม่งน่าเศร้าโอ้ย scatter ยังไง ลุ้นให้มันเข้าโอ้โหตั้งแต่เล่นมาเพิ่งได้ไปแค่รอบเดียวเองเพื่อน free spin อ่ะ ทำไมมันต้องแข็ง พูดไปก็หัวร้อน พูดไปโมโหแทนเลย ยิ่งพูดยิ่งโมโห มันไม่ควรจะเป็นขนาดนี้ไหมอ่ะ1 บาท ที่เล่นอยู่ไม่ใช่เพราะอะไรนั่นเพื่อนผมรู้อยู่แล้วว่ายังไงมันก็หมดแต่ผมอยากจะได้ free spin ก่อนหมดอ่ะ เพราะตั้งแต่เล่นเข้ามาเล่นเกมมาจองเว1เพิ่งได้ไปแค่รอบเดียวเอง ไม่รู้ว่าสาเหตุอะไรเพื่อนถึงลงยากขนาดนี้
一点红。
11 บาท
二条。
เนี่ยมันก็แตกให้นะไม่ใช่ว่าไม่แตก auto ดูซิเผื่อมันจะได้ ได้วาย เนี่ย พอได้วายมาปุ๊บก็ไม่มีกินต่อคืออะไรวะ ออย
五条。
เฮ้ย <laughs> เหมือนโดนแกล้ง มุ้ยขอแค่อีกรอบเดียววะ free spin
前奏。
11 บาท
五条。
ปวดหัวเลย ที่มันจะไม่จ่ายจริงนะอีกรอบอะ ความพยายามอยู่ที่ไหนมันก็ต้องอยู่ที่นั่นแหละไอความพังอะ <laughs> ไม่ใช่ความสำเร็จนั่นเพื่อน ดูดิตัวแพงก็ไม่โอ้โห อุ๊ยอุ๊ยนี่ไงโอ้โหเฮียได้สักที อุ้ย มาดูกันจะได้สักเท่าไหร่นั่นเพื่อน60 สตังค์ ไว้ เยี่ยหลายโอ้หลายครั้งอีก ไม่จ่ายไม่พอ อุ้ยฟรีในฟรีหรอหยุดโอ้โหผ่านไปต่อหน้าไอ้หน้าด้าน <laughs>
前
12 บาท
两倍
ได้ลุ้นอีกแยะมันจะลงปะน่ะ รอบนี้ก็รอบที่2นะลุ้นแตกโอ้ยลุ้นแตกในเนี่ยเพื่อน ยังไงช่องสุดท้าย scatter หยุดโอ้โห มันจะเลยผ่านไปหมดเลยหรือไง
东园一点红，
12 บาท
二条。
5 บาทยังไงสี่เหลี่ยม วาย โอ้โห
两倍
โอ้ ดูมันจ่ายเพื่อน48 บาท เดี๋ยวผมขอแคปไปลงกลุ่มก่อน จะบอกว่าโคตรจะแข็งเกมมาจองเวหนึ่ง <laughs> นะไอ้เหี้ยคนอะไรจ่ายมาแค่นั้นวะ โอ้โหอุตส่าห์พยายามมา คือยื้อแล้วยื้ออีกอะ กว่าจะได้ฟรีสปิน พอได้ไปก็ไม่จ่าย นะ ไม่ต้องเล่นแล้วเพื่อนยังไงก็รู้อยู่แล้วว่าเล่นยังไงมันก็หมดเหลือแค่เนี้ย นะ
大家小心，我听牌了。
โอเคเพื่อน พอก็พอเดี๋ยวถ้าเติมเข้ามาเล่นอีกเผื่อถ้ามันไม่จ่ายเดี๋ยวมันก็จะเสียหนักกว่าเดิมอีกนะแค่ไหนก็แค่นั้นเพื่อนก็ต้องยอมรับอะ วันนี้ก็ด้วยทุน300กว่าบาทนั้นเพื่อน เหลืออยู่73ก็นั่นแหละนะ ก็เกลือก็ดูดก็มันไม่จ่ายก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอ่ะเพื่อน ไปดีกว่า เศร้ามาก ก็ไว้ มาเอาใหม่แล้วกันน้องเพื่อนนะวันนี้พอแค่นี้แหละใครที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่มก็คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยนั่นเพื่อนนะย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกส่วนสำหรับในวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเด้อไว้เจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย